ไว้ Hi Hi ทุกคน
พวกเราสามคนอ่ะ
เอาไปด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ขอให้
ในใจจริงจัง
ขอให้พวกเราเรียนจบ
สาธุร่วมกันร่วมกันครับเออ
ไอ้ทัศไอ้ทัศเอ้า
เออ
ไอ้ทัศ
เอา
ขาดบนโลก
เขาร่วมเลยเขาร่วมเลย
เดียว
เดียวเดียวเดียว
เ
กันครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณนะขอบคุณ
มีคนข้างหลังคนนี้แล้วมันบอกไงเฮ้ยเป่าเลย
เย้
มันกัดลูกให้ปะ
ไม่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 พิธีพิธี
แมวไอแมวหลังห้องกูไง
อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่เขาเหงา รู้ละกูซื้ออะไรให้มึงดิ กล้อง
มันเขี้ยวมันชิบหายเลย แมวอะเล่นมากก็ไม่ได้ตบ
อ๋อแมวตอนนั้นป้าที่อยู่ที่อยู่ไอ้นี่ตรงไอ้นี่ป้าที่อยู่ตรง
มันเขี้ยวมันอะ
ที่อยู่ตรงริมระเบียงป้า
กินคาปูเหรอ
แล้วพอเล่นมากๆแล้วงุนหงิดแล้ว
เปิดเปิดคลิปเปิดคลิป
ตื้ออะไรตื้อตื้อตื้อ
โปปีโปโปปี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 โปโปปีโปโปปีโปปีโปโปปีโปโปปีโปปีโปปีโปโปปีโปปีโปปีโป
หน้าแมวไม่เล่นเลย
โปปีโปโปปีโปปีโปปีโปโปปีโปปีโปปีโปโปปีโปปีโป
ได้
ทุลักทุเลวอล์กค่ะ สุดๆค่ะ มาเร็ว
เฟิร์สระวังมันจะสะดุด
อ่า โอเคค่ะ ไปนะคะ <laughs> ไปค่ะ <laughs> รอก่อนนะทุกคน เดี๋ยว ถ้าได้เงินเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแจกค่าตัวนายทุกคนเลย คิดไว้ก่อนละกัน ได้หรือไม่ได้อันนี้ก็อีกเรื่องนะ นายก็เกินไป นายคิดว่าเรารวยเหรอ ตาดา
ไปครับ คู่รักคู่ใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะ ช่องเราได้กำเนิดคู่รักคู่ใหม่แล้วนะคะ ตื้อ แอนเกียวนะคะ แอนเกียวค่ะ เอฟ ซี แอนเกียวนะคะ
กุ้ยช่าย
อะไรนะคะ
กุ้ยช่าย
พี่อ๋อยว่าอะไรนะคะ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายคืออะไรคะ
กุ้ยช่ายสิ่งที่มันใส่อะไรนะห่อผัก
แล้วทำไมคะ
อยากกินอ่ะ
แล้วเป็นคออะไรคะ
อยากกินทอด
แล้วทำไมคะ
อยากกิน เขิน
คู่รักคู่ใหม่นะคะ อันนี้คู่ที่สองนะคะ แบมแบมบิงค่ะ แบมบิงคู่รักคู่นี้ ตื้อ อันนี้มือที่สามค่ะ มือที่สาม เอ๊ะทำอะไรนะ ดูดูส่องส่องหน่อยสิ
อันนี้ไม่น่าใช่มือที่สามแต่เป็น
เป็นอะไรคะ
ปลาข้างบ้าน
ปลาข้างบ้าน อันนี้คือที่มาของคนไทยนะคะ เออคนไทยชอบมุงนะคะ โอเค คนไทยชอบมุงแล้ว อันนี้ล่ะคะกลุ่มนี้ ไอแพดอยู่กับไอ้นั่นไอทัศ เครียด อุ้ย คุณพี่คะมันไม่ดีนะ ไปซ่อม iPad เลยใช่ปะ ไปค่ะเดี๋ยวดูเราไปดูกันนะคะ ว่าพี่แบมเขาจะไปซ่อม iPad ยังไงบ้าง ไม่เอาไปดูด้วยค่ะ ตามติดชีวิตพี่แบมกับพี่เบงนะคะ จ๋า ส่งพี่เขาไปนะคะ บุยบุย
ปิดก่อนปิดก่อนห้ามดูราคาห้ามดูราคาห้ามดูเลยราคาโบเมลดาสวยสวย
คู่รักนะคะ เราก็เป็นปาปารัสซี่ไปทำหน้าที่ปาปารัสซี่
มัน
บาพนาพนาเดิน fashion week เออเอออะค่ะพี่เอามาเอาไปค่ะ เอออะเออไป แพงไหมพี่
สามพันห้า
โอ้เออถูกได้อยู่
ซ่อมจอเหรอหรือซ่อมอะไร
ซ่อมสาย
ตูดอ๋อซ่อมตูดโอ้แค่ตูดก็ถือว่าราคาปกติราคานั่นแหละแต่ว่าปกติมันต้องเป็นของที่ต้องใช้
ไม่เพราะมันมีโปรแบบว่าแบบถ้าแบบเขาเปลี่ยน
มันมีคนนึงหลบอ่ะ มันจะมีอยู่คนนึงที่หลบ
ไม่มีไอ้คะร้านดี แต่ไม่ไม่ทันแล้วมังกูนี่เขาไปแล้ว
โปปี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 โป
ป๊อปป๊อปปีป๊อปป๊อปปีป๊อปป๊อปปีป๊อป
ไอ้เขาไปเขาไปแค่เองด้วย
ป๊อปป๊อปปีป๊อปป๊อปปีป๊อป
กูกูกูปีโปเอาไปโปปีโปปีโปปีโป ไอ้ทัศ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  โปปีโปปีโปปีโป
ไม่เล่นด้วย
ปีโป ไอ้แก่แก่ ปอปีปอปีปอปอปีปอปอปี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 ปอ
เมื่อไหร่มันจะหมดวะแบบเนี่ย
ต่อไปเพลงอะไรอ่ะ ต่อไปเพลงอะไรคะ
Are you okay?
พร้อมไหมพร้อมไหม แอนไป
ไปเลยแอนไป
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งผม กอดหาเธอเอาไว้เพื่อมันต้องมาเป็นอย่างใจเธอหมดยาไปมันก็ไม่มีประโยชน์แต่คนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังฉันยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายก็จะทำฉันไป โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ด้วยนั่นร้องนั่นร้องร้องไป
กูไม่มี
Let me, let me, let me, let me Let me, let me, let me ขอเพียงแค่เธอได้ make me up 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 alright ทำให้เธอพอใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเลือกไปทำไม ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร ถ้าบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงไม่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ ให้มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป นางเอก เอ็ม วี อ่ะ มึงเป็นนางเอก เอ็ม วี แต่อย่ามาชี้ใจให้มันมากไป มันจะเป็นว่าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเธอเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมเธอชนเขาแล้วเธอนั้นชี้จ้าฉันจะต้องไป แต่อย่ามาชี้จ้าให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ อยากจะเป็นจ้าฉันจะดีกว่าไหม และเขาว่าเธอชี้จ้าฉันจะต้องไป
เก้าพร้อมกัน เต้นอย่างเดียวนะพี่สาวโคโยตี้น้องมีหน้าที่คือเต้น แค่ดูด้วยตามืออย่าเลื้อยกินเลนนะ ไม่ใช่เพื่อนเล่นของเล่นของใครใครถ้ารักกันจริงอย่าเป็นทิ้งมือไว เต้นอย่างเดียวนะพี่สาวโคโยตี้น้องมีหน้าที่คือเต้น แค่ดูด้วยตามืออย่าเลื้อยกินเลนนะ ไม่ใช่เพื่อนเล่นของเล่นของใครใครถ้ารักกันจริงอย่าเป็นสิงมือไวถ้ารักกันจริงอย่าเป็นสิงมือไว
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนก่อนเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนก่อนเธอ
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ Shake your booty, shake your head, shake your booty, shake your head. เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เรื่องราวตอนนั้น ลงเอยด้วยยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์
เดี๋ยวกูขอร้องนะเพลงเนี้ย กูชอบมาก
ทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
เฮ้ยเราก็เสียงดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออจริง
ไม่แล้วเราไม่เราตะโกน ร้องแบบประสานเสียงก็พอเหมือนกันนะเนี่ยเรา
ให้เธอลองรัก
ไอ้ทัศน์เดี๋ยวกูออกไปพร้อมมึงนะเดี๋ยวกูจะไปเอาของแล้วค่อยมาหาพวกมัน
ยืนครั้งแรกที่เธอได้ พบ รักและลืมทุกๆอย่างมองกันที่หัวใจร้องรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ เธอเธอ ชีวิตไม่มีเธอ ในใจโลกนี้ฉันโดนรัก ท้องทะเลของความแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย
ไอ้ทัศน์นั่งก่อน เออวิไลไอ้ทัศน์อุ้ยเพลงนี้เพลงใคร
วิไลอะ
วิไลวิไล
ไหนวะ
วิไลหลายใจ
มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาขอเกลผู้ชายเธอไม่ตอบวันใด ขอให้เกียรตินี้นะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทัก ที่สุดกันความรัก พี่คงรักใจ ยาว จะจำเอาไว้ว่าวินัยที่น้องไปเข้าพี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะหลายใจ จำเอาไว้ว่าวินัยที่น้องไปเข้าตอนละถูก เรา เข้าผับกับควงผู้ชาย
เดี๋ยวเลย
นำเสนอให้เธอ
เอาออกไม่ได้ ยังไม่จบอีกเหรอวะเพลงเนี้ย
เงินทองมันเป็นของนอกกายดวงใจนี่ก็ไพ่ปากกาดูให้ดูเธอได้งอแงนะคะ ฮ่า จะมาที่ก็ไม่ต้องวุ่นวายจริงๆไม่ต้องใจปากกา ไม่ต้องไปบอกว่าจริงๆนะคะ ฮ่า ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่แดดีโห แบบนี้น่ารักจะตาย ไป อ้อนทั้งวันยังไม่ไปได้ไม่ชื่อแต่แดดีหมดใจแล้วที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หรอกแต่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะน้องฟ้ารักพ่อนะนะไม่ได้เลยหมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกทำไมจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมเลยอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะน้องฟ้ารักพ่อนะนะไม่ได้เลย No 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 darling ใช่ใช่อันแรกอันแรก วานบางสาตับอะไรหนูแต่รู้จะตัง สักที่หนูชอบอะไรสาบานคำตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบมันเป็นเผ็ดจะต้องมีดีชมจะลองเลยแต่ที่ที่หนูชอบเป็นสิ่งที่หนูอยากขอพ่อ ถ้าฟ้าไม่เสียตัวฟ้าไม่ได้แก่ ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่แดดีโอ แบบนี้น่ารักจะตาย อ้อยทั้งวันยังไว้ไม่ไป ไม่ชื่อแค่แต่ที่หมดใจเลยที่ไป พอรักจริงไม่ได้หรอกแต่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากให้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อไม่ชื่อแค่แต่ที่หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ รักจริงไม่ได้หลอก และอยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากเป็นคอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ ได้คือหัวใจ อย่าให้อยู่ทั้งกาย อยากขอบคุณฟ้าที่น้องสาวเจอพ่อ คนที่แสน ขอคนนี้ จะเป็นเศรษฐีก็ให้ฟ้ารักพ่อ ไม่สู้กันแต่ดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกอยากให้พ่อให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอให้ฟ้าเลยได้ไหม และอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะ นะคะแต่ดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกอยากจะขอให้พ่อให้ฟ้าหน่อย ในวันนี้ต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ พูด no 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 เจ้าที่แรงต้องแย่งซีนเท้าเอววินตาเขียวบัดสุดท้ายดุแถมหึงสู้ฟ้าต่อเลยเลิกแย่งกับเจ เจ้าที่แรงต้องแย่งซีนเท้าเอววินตาเขียวบัด ดุท้าดุแถมหึงสู้ฟ้าต่อเลยเลิกแย่งกับเจ ที่เธอส่งเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่ไหมใช่ไหมแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่ไหมใช่ไหมมานั่งหล่อๆได้แต่ฉันช่างละลายโดเดโดเดมันเกิดนะเธอมันเกิดนะเธองูงี้งูงี้งูงี้เป็นมาแวะมาเวียนทำเพียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไงคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ตั้งมาลองมองมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
ดีไปกันดี น้องไม่ต้องมีหา
นันนะนันยา
ยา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 
นันนะ
นันนะอะยังนะอะยังนะอะโฮ อะยังนะอะยังนะ อีดาวอีดาวลิตเติ้ลบี ขึ้นให้สุด